สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights Idle Adventure ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมเอสึโอภาครับ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำในส่วนของระบบ ฮาร์ดบอส แล้วก็ทีมที่ผมไปปรับเพิ่มเติมมาให้นะ ว่าตอนนี้เนี่ยใช้ทีมประมาณไหนแล้วก็ใช้ตัวละครอะไรบ้างครับ และหากเพื่อนๆสนใจเติมเงินเกมมือถือนะครับแบบถูกกว่าเติมเองนะ ก็แนะนำนี่เลยครับ Elastic Shop ครับเป็นร้านให้บริการเติมเกมมือถือในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแค่เพื่อนๆนะครับทักไปที่ Facebook หรือว่า ไลน์ แอด Elastic Shop นะแล้วแจ้งว่าต้องการเติมเกมมือถือเกมไหนนะครับแล้วก็บอกแพ็กนะครับที่คุณต้องการทางร้านเนี่ยจะเข้าไปเติมให้แบบประหยัดเลยนั่นเองนะ ผมเองเนี่ยใช้บริการมากว่า สอง ปีแล้วครับ ใครที่สนใจก็ทักไปได้ที่ Facebook นะครับหรือว่า ไลน์ แอด Elastic Shop ได้เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการฟาร์มเกมมือถือนะครับอย่างเช่นเกม Seven Knights Idle Adventure เนี่ยหรือว่าจะเป็นเกมมือถืออื่นๆ ที่ต้องการเวลาในการฟาร์มเยอะมาก แต่ว่าเพื่อนๆไม่สะดวกในการเปิดมือถือหรือว่าต้องเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยวันนี้เนี่ยผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถฟาร์มเกมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดตัวมือถือ หรือว่าไม่ต้องเปิดตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยค้างไว้ครับ เพราะว่าตัวแอปเนี่ยจะเป็นระบบของคลาวด์ครับ เสมือนว่าเราเนี่ยไปเช่ามือถือเอาไว้กับเพื่อน แล้วก็ฝากเพื่อนเนี่ยเปิดฟาร์มเอาไว้ แม้ว่าตัวคอมของเราเนี่ยหรือว่ามือถือของเราเนี่ยจะปิดไปแล้ว ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากเปลืองค่าเน็ตค่าไฟ หรือว่าไม่อยากให้โทรศัพท์แบตเสื่อมเนี่ย UgPhone เนี่ยก็ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ ราคาเริ่มต้นนะครับจะเริ่มเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่แนะนำนะครับอยากจะเพื่อนๆเนี่ยได้ลองใช้ตัวของ จี วี ไอ พี ดูก่อนนะ จะมีราคาแพงกว่าตัวของปกติเนี่ยนิดนึงครับคือวันละ สอง บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าจะได้รับความเสถียรแล้วก็สเปคที่ดีกว่านะ ยังไงถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UgPhone นะก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับเพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทได้เลยนะ เอาล่ะอย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายเรื่องของความสามารถของบอสก่อนละกันนะครับบอสเนี่ยเป็นบอสที่ออกแบบมาค่อนข้างตึงครับ คือการโจมตีธรรมดาของบอสแบบไม่ critical นะครับจะล้าง debuff ให้กับตัวเองได้ ก็คือบอสสามารถเอาลดหลบเอาทุกอย่างออกจากตัวเองได้ตลอดเวลาตราบใดที่บอสโจมตีสำเร็จนะครับ ตรงนี้เนี่ยแก้ได้ด้วยตัวละครแท้งที่มีโล่นะครับโล่ป้องกันนะ เช่นลูดี้และกริดลูเคเซียอะไรพวกนี้นะครับที่มันเป็นการเปิดโล่ลิปโป้พวกนี้นะ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอีกครับ การโจมตีที่ สอง ของบอสเนี่ยบอกว่า เมื่อโจมตี critical จะทำ damage เป็นวงกว้าง เจ็ด เมตรครับรอบตัวเองและจะลบ buff ของฝั่งผู้เล่นนะครับทั้งหมดเลย ตรงนี้เนี่ยมีหลายประเด็นอยู่นะ อย่างแรกเลยคือถ้าเกิดเราโดน crit รัวๆเนี่ยนะครับตายครับผม เพราะว่าเราอาจจะรับ damage ไม่ไหวเนาะสองเลยคือลบ buff ของเราได้ ถ้าเราโดนลบ buff เนี่ย พวก buff บางอย่างที่ได้จากการกด skill active นะครับ เช่นสมมุตินะว่ามีเอลกากด buff แม่นให้ทั้งทีมเนี่ย พอเราโดนตรงนี้เนี่ยปุ๊บปุ๊บ buff หายหมดเลย อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ ทีนี้เราก็ต้องทำให้บอสเนี่ยไม่ crit ครับ โดยการใส่ตัวละครแท้งที่มีต้านทาน critical ในตัวเองด้วย เช่นลูดี้นะครับหรือว่าแรดกริดนะครับลูดี้กับแรดกริดเนี่ยจะมีทั้ง โล่ สิบ ครั้งนะครับของตัวเอง และมีในส่วนของต้านทาน critical ในตัวเองด้วยทำให้ตัวละครอย่างเงี้ยมันจะมีค่าต้านทาน cri สูง พอมีค่าต้านทาน cri สูงเนี่ยมันจะทำให้บอสเนี่ยไม่ cri เลย พอบอสไม่ cri เลยเนี่ยทั้งทีมเราจะปลอดภัยครับ อันนี้คืออย่างแรกนะ ทีนี้เนี่ยตัวแท้งเราก็เลยจะแนะนำว่าสามารถมาอัพในส่วนของเครื่องประดับต้านทาน critical ได้ อาจจะติดสักขั้น ห้า ไว้เป็นอย่างน้อยนะ ตัวของแรดกิตเองเนี่ยผมก็กำลังทยอยอัพขึ้นมาครับ เผื่อไปเจอบอสขั้นที่สูงขึ้นจะได้ไม่มีปัญหา ในตรงนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของ buff นะครับทีมช่วยเพิ่มต้านทาน critical ให้กับฝั่งเราด้วยอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าก็อัพอัพไปด้วยเผื่อใคร codex น้อยเนี่ยจะได้ช่วยได้ดีครับ ทีนี้พอบอสไม่ cri เนี่ยนะครับบอสมันจะมาเข้าแค่ skill หนึ่ง skill เดียว ซึ่ง skill หนึ่ง skill เดียวเนี่ยของบอสก็ค่อนข้างโกงนะ แก้โดยการให้ตัวละครแท้งของเราเนี่ยเปิดโล่ไปเรื่อยๆครับ โดยมันจะเป็นประมาณนี้ครับ เอ่อการโจมตีของบอสเนี่ยมันจะ มินเมนะครับระหว่างโล่ สิบ ครั้งนะครับว่าจะพอหรือไม่พอ บางครั้งเนี่ยมันมีจังหวะไม่พอนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครอย่างแรดกริดเนี่ยที่มีโล่ สิบ ครั้งเนี่ยกริดเป็นตัวละครที่ใช้ skill เพื่อแปะ debuff ถ้าเกิดบอสล้างได้เนี่ยคือเจ๊งเลย เพราะว่ามันต้องรอ cooldown สิบ วิเพื่อจะแปะใหม่ใช่ไหม จึงพลาดไม่ได้สำหรับทีมที่ใช้แรดกริดนะครับผมแนะนำว่าให้พกอารังมาด้วย เพราะว่าอารังเนี่ยเขาจะมีโล่ช่วยอีก สาม ครั้ง แล้วก็มันจะ spam spam โล่ออกมาได้ค่อนข้างบ่อยทำให้จังหวะแท้งในช่วงที่โล่ของแรดกริดแตกเนี่ยจะมีโล่ของอารังช่วย แต่ว่าไม่ถึงขั้น uptime ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ผมบอกก่อน บางเกมอาจจะมีหลุดบ้างพลาดบ้าง แต่ว่าดีกว่าไม่ใส่ เพราะถ้าไม่ใส่เนี่ยโอกาสหลุดสูงมากครับ ผมก็เลยเชียร์ว่าใส่อารังติดมาไว้ เพื่อความปลอดภัยจะดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเล่นหลายรอบครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าอีกทีมหนึ่งเนี่ยจะเป็นทีมที่เล่นลูดี้ ลูดี้เนี่ยเราจะเล่นกับพวกเพลตัน ซึ่งเพลตันหรือว่าตัวละคร meta เก่าเนี่ย มันจะเป็นตัวละครที่ตี cri แล้วแปะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันหลุดทะลุโล่มาครั้งหนึ่งแล้วล้าง debuff ได้เนี่ยทั้งทีมเรายังสามารถแปะซ้ำเข้าไปใหม่ได้ แน่นอนว่าการที่มันไม่ได้ลบ buff เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีกว่าอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าด้วยความที่ข้อจำกัดของการจัดทีมตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีตัวละครแบบอารังนะครับหลายตัว จึงทำให้เนี่ยสามารถใช้ประมาณนี้ไปก่อน ผมจึงจะแยกลูดี้นะครับกับเพลตันเนี่ยไว้คู่กัน แล้วก็แลกกริดเนี่ยจะแยกไว้คู่กันกับตัวของอารังครับ นอกจากนี้ในส่วนของ passive บอสนะครับก็จะมีเรื่องของการต้านทานสถานะเกือบทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ซี ซี นะครับยั่วยุก็ไม่ได้ลด speed ก็ไม่ได้นะครับ ดึงอะไรก็ไม่ได้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย key หลักของเราเลยคือต้องทำให้บอสไม่ cri แล้วก็เราต้องมีโล่นะครับกันเอาไว้ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้บอสเนี่ยตีลบ buff ตัวเองได้ ทีนี้เราพูดถึงทีมครับ ทีมเนี่ยผมจัดเอาไว้ สอง ทีมนะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เดลโลนยังดาวน้อยอยู่เนี่ยมันอาจจะยัง damage ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะ คุณอาจจะสลับคู่เดลโลนกับลูดี้นะครับไปก่อนแล้วก็อย่าลืมเอาอารังกับเลดกริดเนี่ยห้อยตามเดลโลนไปด้วย แล้วก็เอาเพลตันเนี่ยสลับเข้ามาแทนนะ ตรงนี้เนี่ยก็ลองจัด buff ใหม่เพิ่มเติมดูได้ครับ โดยทีมที่เล่นนะครับเราจะเน้นเป็น full team ไปเลยทีละทีมนะ เราจะไม่ได้ balance ทีมแบบฝันร้ายยามราตรีนะครับ เพราะว่าเราสามารถปิดบอสได้ตั้งแต่ทีม หนึ่ง ทีม สอง เลย เราใช้ทีม buff ซ้ำไม่ซ้ำช่างมันนะ ขอแค่ทีมแรกเนี่ยเราเอา damage ใส่เต็มเหนียวเลยครับ อย่างแรกเลยเนี่ยผมก็จะใส่ตัวละครที่เป็นตัวละคร meta ใหม่เนาะซึ่งเป็นตัวละครที่ มี two in one มี buff สองอย่างในตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็คอนเทนต์นี้สามารถใช้อิทธิพลได้ เพราะฉะนั้นตัวละครดาวน้อยเนี่ยอย่างพวกพารานอสเองหรือว่าโคเองของผมเนี่ยก็สามารถตีแรงได้มากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแคร์เรื่องดาวครับในคอนเทนต์นี้ เอาตัวดาวน้อยแต่ meta ใหม่มาเล่นได้ แล้วสล็อตที่เหลือนะครับ ผมก็ใส่พวกเลกิงเลฟพวกมาซิลพวกเอลกาเนี่ย อย่าง สาม ตัวเนี่ยเป็นตัวละครที่ตำแหน่งทับกับตัวละครอื่นอยู่แล้วนะ แต่ผมก็ใส่มาเพราะว่ามันเป็นตัวละคร damage ที่แรงมากๆสำหรับทีมนี้ ซึ่งตัวของเอ่อเลกิงเลฟเอลกามาซิลแล้วก็ไดอาเนี่ยสี่ตัวนี้เนี่ยเอ่ออีปัสคานอีกตัวหนึ่งห้าตัวนี้จะเป็นตัวละคร ดี พี เอส ที่ดีที่สุดสำหรับทีมที่ใช้เดลโรนนะ ถ้าใครเล่นเดลโรนเนี่ยก็สามารถหยิบ ห้า ตัวนี้ยัดเข้าทีมมาได้เลยครับ ส่วนทีมรูดี้นะครับเราก็จะเล่นเป็นตัวละคร meta เก่านะที่เป็นพวกอดีตจักรพรรดินะ ก็จะมีพวกวาเนซ่าด้วยเพลตันด้วยนะครับ แล้วก็แก๊งอดีตจักรพรรดิทั้งหมดเลย คาม่ากับลิโป้ผมจะถอยมาข้างหลังๆนะครับ เหตุผลก็คือว่าผมต้องการให้บอสเนี่ยตีรูดี้ก่อน ด้วยความที่รูดี้เนี่ยเริ่มมาเนี่ยมันจะเปิดโล่ก่อนทำให้มันเดินช้านิดนึงครับ ถ้าเราไม่ใส่รูดี้ยืนหน้าเนี่ยหรือว่าถอยลิโป้มาเนี่ยบางทีมันจะล้ำหน้าไปก่อน พอลิโป้มาล้ำหน้าไปก่อนเนี่ยมันจะไปแย่งแทงแล้วก็มันจะทำให้เรื่องของการต้านทาน critical เนี่ยไม่พอ แต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดใครมีต้านทาน critical สูงมากนะครับสามารถใช้ลิโป้แทงแทนได้เพราะว่าลิโป้เองเนี่ยก็มีเกราะนะครับกัน damage เหมือนกันแต่ลิโป้เนี่ยจะต้องตี cri ให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นตัวละครที่เข้าไปช็อตแรกเนี่ยมันควรจะเป็นตัวละครที่กด skill เปิดโล่ครับบอสจะได้ไม่ล้าง debuff ตัวเองออกไปนะคาม่าก็ผมก็ถอยออกมาเหมือนกันเพราะว่าคาม่าเป็นตัวแท้งเหมือนกันมันจะกลายเป็นว่าจะไปแย่งแท้งนะเลยดึงออกมาให้มันเดินช้าเข้าไปนิดนึงครับที่เหลือเราจะใส่ตัวละคร damage ทั่วไปครับเออในทีมนี้เนี่ยจะยังไม่มีแฝดเนาะก็เลยจะใช้เป็นมาโคโตะกับไอกิสครับที่เป็นคู่กันสองตัวนี้ ตัวลดกรอบผมใช้เป็นมิสรุนะจะใช้ตัวอื่นก็ได้ครับแล้วก็จะมีว่างช่องหนึ่งผมก็เลยใส่เลสมา ตรงนี้เนี่ยใส่เป็นตัวละคร damage อย่างอื่นก็ได้ จริงๆตัวละคร damage ที่แรงที่สุดของทีมรูดี้คือชาแฮอินนะ อ่าแต่ว่าชาแฮอินเนี่ยผมยังปั้นไม่เสร็จผมก็เลยไม่ได้หยิบมาแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะไม่ค่อยได้ปั้นกัน ก็เลยเอาเป็นเรสนะครับโยนมาก่อนนะครับเรสน่าจะมีหนึ่งดาวกันเนาะแต่ถ้าไม่มีก็ไปใส่ตัวละครอื่นก็ได้ครับส่วนทีมสามกด auto จัดทีมโยนไปเลยนะ ไม่ต้องไปสนใจนะ อันนี้ผมก็จัดมาแบบไม่ได้ไม่ได้หวังผลอะไรอยู่แล้ว โดยตัวละครที่ผมลองจัดได้ในเกมตอนนี้เนี่ยมันจะมีหน้าตาตามนี้เลย แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ อันนี้คือพวกตัว buff นะ แล้วก็ไอ้พวกที่เหลือเนี่ยแถวล่างๆเนี่ยคือตำแหน่ง damage เสริมครับที่ยัดๆเข้ามาให้เต็มๆเฉยๆซึ่งผมจะไม่คาดหวังกับทีมสามนะ ถ้าเกิดทีมสองไม่ผ่านเนี่ยก็คือถือว่าไม่ผ่านแล้ว ทีนี้เรามาลองเล่นกันดูดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้น เก้าสิบเก้า นะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราต้องโฟกัสอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องให้มันขึ้นการ์ดรัวๆนะ พอมันขึ้นการ์ดรัวๆเนี่ยบอสมันจะตีธรรมดาอย่างเดียวครับ แล้วก็พอมันตีไม่สำเร็จเนี่ยมันจะลบ debuff ออกไม่ได้ ถ้าเกิดโล่หมดอ่ะเห็นไหมพอโล่หมดปุ๊บเนี่ยมันจะตีทะลุมาแล้วมันจะมีจังหวะหายวืดไปเลยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็อาจจะ อาร์ เอ็น จี นิดนึง ถ้าเกิดสามารถกาดตลอดได้ จังหวะอารังกาดตลอดได้เนี่ยมันก็จะไม่ล้าง debuff ออกแล้วเราก็จะทำ damage ได้เต็มที่ครับ ถ้าจังหวะมันล้างออกปุ๊บเนี่ยก็คือจะมีจังหวะซวยบางครั้งเนี่ยมันดันไปล้างออกก่อนจังหวะที่เอ่อ skill และกิจอ่ะเพิ่งแปะไปอย่างเงี้ยมันก็จะติด cooldown พอมันติด cooldown เนี่ยมันจะแปะใหม่ไม่ได้ อันนี้ก็อาจจะต้องรีรอบครับ ตัวทีมสองนะครับเราจะให้ลูดี้เนี่ยพยายามเข้าไปแทงก่อนนะแล้วก็บอสเนี่ยตีติดการ์ดเหมือนกันครับแล้วทีนี้ลิโป้กับคาม่าเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปตามทีหลังซึ่งตามแผนของเราเนี่ยคือเราจะไม่ให้ลิโป้กับคาม่าชนนะเราต้องการให้ลูดี้ชนเป็นหลักนะครับแต่ว่าเหมือนลิโป้มันไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะมันไปแย่งแทงจนได้นะครับจะเห็นว่าทีมนี้มันไม่ขึ้นการ์ดนะแต่ว่ามันขึ้นบล็อกซึ่งบล็อกเนี่ยคือโล่ของลิโป้ครับเอาล่ะมันไม่เป็นไรถ้าเกิดค่าต้าน cri คุณพอเนี่ยมันสามารถชนได้เหมือนกันเพราะว่าโล่ลิโป้เนี่ยมันก็คือบล็อก damage ได้เหมือนกันนะส่วนการต้านทาน cri ต้องเท่าไหร่ให้ดูอย่างนี้ครับเปิดขึ้นมาในทีมของเราเนี่ยจะมีตัวละครที่ลดอัตรา cri บอสได้ตอนนี้อัตรา cri ของบอสผมเนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และกิจต้องมีต้านทาน cri ห้าสิบเอ็ด ขึ้นไปครับซึ่งเรามี เจ็ดสิบเอ็ด นะมันเพียงพอพอมันเพียงพอเนี่ยบอสจะไม่ตีหมู่เลยทำให้เพื่อนในทีมเราเนี่ยไม่โดน damage อะไรเลยนะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครจะวัดดวงจะถอดอารังแล้วเอา damage เพิ่มก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมลองแล้วบางทีมันมัน fail บ่อย buff มันหายบ่อยผมก็เลยเอ่อใช้อารังดีกว่านะครับ safe ดีแล้วก็ไปหวังผล damage จากทีมสองเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่ะ ตัวของทีมลูดี้นะครับก็ไม่มีอ่ะลดอัตรา cri เหมือนจะไม่มีนะตอนนี้ตอนแรกผมใช้เป็นอิซาเบลล่าแต่ว่าอิซาเบลล่ามันตีเบามากผมก็เลยเอ่อมองว่าอ่ะเนี่ยเห็นไหมโดนตีหมู่แล้ว ถ้าเป็นช็อตแบบเนี้ยคือเราจะจังหวะต้านทาน cri ไม่พออย่างตอนเนี้ยบอสจะมี crit rate เจ็ดสิบห้าลูดี้มีต้าน cri เก้าสิบเอ็ดแต่มันจะมีช่วง buff หลุด เมื่อกี้ buff หลุดไปเนี่ย ต้านทาน cri มาเลยหายไปนิดนึงแล้วมันต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าแม้ต่ำกว่านิดเดียวนะบอสมันก็เคย cri แตกใส่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะโดน damage ในกรณีนั้นน่ะเราอาจจะต้องมีตัวละครที่มี heal นะครับหรือว่ามีโล่แบบอารังเนี่ยเข้ามาช่วยแต่ผมมองว่าเราเน้น damage ไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดคุณปั้นลูดี้มาดีๆเนี่ย โดยส่วนมากแล้วอ่ะมันจะสามารถยืนรับได้กรณีของการที่ต้านทาน cri ไม่พอจะเป็นภาพนี้ อ่ะเอาใหม่อีกรอบครับ ยิงไปก่อนทีมนี้จะมีตัวลดต้านทานเอ่อลดอัตรา cri นะครับคือเลกิงเลฟกับแฟดนะจริงๆมันควรแยกทีมอ่ะเพราะว่า buff มันทับกันแต่ผมมองว่าถ้าเกิดคุณสามารถเอ่อโยนทีมแรกจบได้ก็คือจบไปเลยผมว่ามันจะดีกว่าแล้วก็มันจะเหมาะกับผู้เล่นทั่วไปมากกว่าส่วนคนที่เป็นบ้านโตมากๆเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะแยกทีมนะครับอาจจะเอาเรฟเนี่ยมาไว้อีกทีมหนึ่งเพื่อมา boost damage ทีมสองได้แล้วก็เป็นตัวลดอัตรา cri ทีมสองได้หรือจะใช้เป็นตัวทางเลือกอย่างอิซาเบลล่านะครับมามาเพิ่มก็ได้นะสามารถลดอัตรา cri ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ทีมหนึ่งรอบนี้รู้สึกว่าจะ buff ไม่หลุดนะ debuff ไม่หลุด ตีเหลือได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าทีมสองจะ fail หรือเปล่า เพิ่งรูดี้ขึ้นมานะครับมีต้าน cri หกสิบเจ็ดอ๋อตั้งต้นมันคือหกสิบเจ็ดนะมันต้องรอ buff จากคาม่ามั้งครับเหมือนคาม่ารอบนี้จะวืดนะ เหมือนจะแปะวืดไปโอ้โหเรียบร้อยเหมือนรอบนี้จะไม่ work มันมันจะมี buff จากคาม่าหรือใครนี่แหละผมไม่แน่ใจ มันจะขึ้นเป็น เก้าสิบ กว่าได้นะ เออหายไปค่อนข้างเยอะเลย แล้วบอสมันคีเจ็ดสิบห้าไง มันเลยคีไม่พอ ต้านคีไม่พอนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมลองอิซาเบลล่าให้ดู จริงๆ มันไม่ได้มีแค่อิซาเบลล่าหรอก มันมีหลายตัวนะ แต่ตัวละครที่ตี cri แล้ว debuff ได้เนี่ยจะเป็นอิซาเบลล่าครับ นางจะมีความสามารถตรงนี้ เวลาพลาดเนี่ยจะได้แปะใหม่ได้เรื่อยๆนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าโอเคเรามาลองดูนะใครที่ยังไม่ได้อัพประดับต้าน cri ให้แรดกริดกับลูดี้เนี่ยก็ไปยัดๆเพิ่มกันนะทุกคน แล้วก็คอนเทนต์นี้ใช้อัตราคีสูงนะครับ บอสจะมีต้านทาน สามสิบเอ็ด เห็นไหม จะเห็นเลขแดงเนี่ยหลุดออกมาเยอะมากนะครับ เพราะว่า cri เอาไม่พอนะ ตอนนี้ตัวละครส่วนใหญ่ในทีมถ้าเกิดไปไปได้ควรไปเปลี่ยนเป็น crit rate ให้หมดนะครับ ยกเว้นแรดกริดตัวหนึ่งก็ได้แรดกริดเนี่ยใช้เป็นแม่นยำได้ครับ แต่นอกนั้นเนี่ยอัดเป็น crit rate ให้ได้เท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ รอบนี้เหลืออยู่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ลูดี้ต้านคีเริ่มมา สี่สิบสาม buff ตัวเองเป็น หกสิบเจ็ด นะ แล้วก็ buff คาม่ามั้งฮะ ขึ้นมาเป็น เก้าสิบเอ็ด แสดงว่า buff ลูดี้กับคาม่าไม่ทับกันหรอเนี่ย ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ย อันนี้อันนี้ bug หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่ามันใช้ได้ ส่วนบอสนะครับ cri จะเหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าอิซาเบลล่าแปะติดนะ โอ้แต่มีหลุดนะครับ โล่ลูดี้แตก คืออย่างที่ผมบอกไปว่าโล่สิบครั้งหรือว่าโล่ของ เอ่อ ตัวอื่นเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้ uptime ร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีโอกาสหลุดได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันหลุดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นภาพนี้แหละ หรือบางครั้งลิปโป้เนี่ยตีไม่โดน พอตีไม่โดนเนี่ยโล่ลิปโป้หาย บอสหันมาจิ้มลิปโป้ก็คือเรียบร้อยลบ buff ได้นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะ มันก็เลยจะยังยากๆอยู่นะครับในส่วนของทีม สอง ผมเลยจะเชียร์ในส่วนของการอัด damage full ทีมหนึ่งซะมากกว่า แล้วทีมสองเนี่ยก็อาจจะพอเก็บตกได้บางชั้น แต่พอขึ้นไปไกลมากๆแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยไหวครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่าง guideline เบื้องต้นแล้วกันนะ ทีนี้คอนเทนต์นี้เล่นเราได้อะไร คอนเทนต์นี้เล่นแล้วจะได้ตั๋วกาชารายวันนะครับ เป็นตั๋วตู้ใหม่ ตั๋วตู้นี้เนี่ยจะสามารถนำมาเปิดตู้วัตถุศักดิ์สิทธิ์ได้ครับตรงนี้ กดกาชาไปเลยนะครับ ได้เท่าไหร่ไม่รู้แหละนะครับ แล้วสิ่งที่คุณได้มาเนี่ย มันจะเอาไป craft ต่อได้ ถ้าเกิดคุณได้ซ้ำมันจะได้เหรียญมาด้วย มาที่กระเป๋านะ ตรงนี้ครับ เวลาคุณได้มาซ้ำเนี่ยคุณสามารถกดผสมได้เลยนะครับ แล้วมันจะอัพเป็นขั้นที่สูงขึ้น เช่นอันนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปนะ จริงๆมันต้องบอกว่าจากข้างล่างขึ้นมาสิ อันนี้หนึ่งมาเป็นสอง สองเป็นสาม สามเป็นสี่ สี่เป็นห้านะครับ แล้วก็ห้าขึ้นเป็นสีเขียวขั้นหนึ่งอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ผสมขึ้นไปให้สุดเลย อ่า แล้วขั้นสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ buff แถวบน แถวบนเนี่ยจะเพิ่ม codex นะครับ เฉพาะอันสุดท้ายนะ จะเห็นว่าอันสุดท้ายเนี่ยมันมีเรืองแสงนะครับ จะได้แถวบน ส่วนด้านล่างจะได้ทุกอันนะครับ ทุกอันเนี่ยจะเพิ่ม crit damage หมดเลย ได้หมดเลย แล้วก็จะมีเหรียญแต้มตรงนี้เป็น อี เอ็กซ์ พี เหรียญ อี เอ็กซ์ พี ของระบบนี้นะ ก็สามารถอัปเกรดได้ มันจะอัปเกรดแถวล่างครับ จิ้มเข้าไป ตรงนี้จะอัพไปเลยก็ได้นะครับ หรือจะอัพอันสุดท้ายก็ได้ เพราะว่ามันมีผลทุกอันอยู่แล้ว สุดท้ายคือคุณต้องมานั่งอัพทุกอันอยู่แล้วแหละ แล้วก็ทุกอันคือเอฟเฟกต์เดียวกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอัพอัพไปเลยก็ได้จะได้เก่งเลยนะ แล้วเราค่อยๆอัพไปเรื่อยๆครับ จะเป็นคอนเทนต์ที่ให้ codex เยอะมากนะ อย่างเช่นคุณมาดูอันสุดท้ายสิ จะได้พลังโจมตี หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เยอะมากๆครับ รวมถึง crit damage เนี่ย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ เห็นปะ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ Codex ระบบนี้แต่ว่าคงต้องใช้เวลาสักพักใหญ่แหละ กว่าจะไปถึงขั้นสุดท้ายได้นะ เพราะว่าเราต้องสุ่มจากขั้นต่ำแล้วก็ผสม craft ขึ้นไปเรื่อยๆครับเป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆนะแล้วเมื่อคนไหนที่เริ่มปั้นเดลโลนแล้วเนี่ยก็ลองปรับใช้ดูนะครับ เพราะว่าจริงๆเดลโลนแค่ สองสาม ดาวเนี่ยมันก็จะดีกว่ารูดี้ประมาณ ห้าหก ดาวอยู่แล้ว ถ้าใครรูดี้สิบ ดาวเนี่ยก็อาจจะรอใช้ตอนสักประมาณ สี่ห้า ดาวก็ได้ครับ หรือจะเอามาลองเล่นดูก่อนเลยก็ได้ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาจัดทีมภายหลัง ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ผมขอเพิ่มนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเดลโลนส์นะครับเพื่อนๆที่กำลังเล่นบังเหียนแห่งโชคชะตาอยู่เนี่ยนะครับผมจะบอกว่าสำหรับเดลโลนเนี่ยให้เน้นทำดาวเดลโลนก่อนอย่าเพิ่งซื้อปีกนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเดลโลนกับรูดี้จะมี gameplay ที่แตกต่างกันครับรูดี้เนี่ยทำให้ทั้งทีมแรงพอทั้งทีมแรงเนี่ยการอัพปีกไปอัพ Codex เนี่ยมันจะส่งผลทั้งทีมคุ้ม ตัวของเดลโลนเนี่ยเดลโลนจะเป็นต้องแบก damage ให้เพื่อนครับคือต้องทำ damage แรงๆมากๆ เพื่อกลบ damage ของตัวอื่นในทีมครับเนื่องจากว่า buff เดลโลนเนี่ยมันอ่อนกว่า buff รูดี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเน้นดาวเดลโลนก่อนนะครับในซีซั่นนี้ถึงจะคุ้มค่าครับแล้วถ้าเกิดแต้มเหลือเราค่อยมาซื้อปีกในกรณีของเดลโลนนะในกรณีของรูดี้จะต่างกันกรณีของรูดี้เนี่ยสามารถทำดาวรูดี้กับปีกรูดี้เนี่ยไปพร้อมๆกันได้ จะแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับในจุดนี้นะ เอาล่ะในคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า